สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นอนน้อยนะ อยู่กับเกม The Ragnarok กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาต่อเรื่องของการตีบัว คลิปที่แล้วเนี่ยเราตีบวกสิบขึ้นหมด แปด ชิ้นเนาะครั้งนี้ก็จะมาขึ้นบวกสิบเอ็ด กันนะครับ การขึ้นบวกสิบเอ็ด เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะว่ามันไม่ได้ใช้หินกันแตกใช้ อี ลู เอช ดี แล้วก็ Ori เอช ดี แล้วก็เงินนะ ตีครั้งหนึ่งเนี่ยครึ่งล้านนะครับ ห้าแสนสี่หมื่น โอกาสเนี่ยอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับ Refine Rate Up เพิ่มมาอีกหนึ่งครับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ตีสิบครั้งติดครั้งหนึ่ง ห้าแสนสี่หมื่น ก็ตกชิ้นหนึ่งใช้ประมาณ ห้าล้านสี่ แปดชิ้นก็ สี่สิบ ล้าน หวังว่าจะตีขึ้นบวกสิบเอ็ด ได้ทั้งหมดนะ อย่าให้เกินงบครับ เพราะว่าเซนีผมเหลือไม่ค่อยเยอะแล้วครับ อยากจะตีต่อให้ครบนะ ดองหินมานะครับ อ้าว ไปลุยกันครับ สูตรนับสี่เหมือนเดิมจ้ะ อือหือ อ่า อันนี้คืนนะ มันคืนเงินก็คือตีฟรี โอกาสเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะตีฟรีเนาะ จาก เอ่อ วี ไอ พี ขั้นสี่ นะ สาม ระหว่างที่พูดไปนี่ก็คือซัดไปแล้ว สาม ทีนะ สี่ ทีครับ โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บวก สิบเอ็ด มาแล้วครับ หนึ่ง ย้ำไปครับ ไม่ได้ครับ แต่คืนของครับ สี่ครับ ตีครับ สาม สี่ครับ รอบแรกติดไปหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม ถ้ารอบหนึ่งติดสักชิ้นหนึ่งเนี่ย ถือว่ากำไรนะ เพราะว่ามันควรจะติด เอ่อ ตีสิบครั้งติดครั้งหนึ่งใช่ไหม อืม อืม คืนของมาครับ สอง สาม สี่ เออหือ หนึ่ง สอง สาม สี่ คือ วี ไอ พี สี่เนี่ยช่วยมากนะ หก เจ็ด ผมจะตีเจ็ดกับสี่วินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สลับกันไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่ติดว่ะ <laughs> สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่มาว่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยากมากครับ หก อื้อ ไม่มาครับ สี่ โอ้โห สะ รอบที่สามนะ ยังไม่มาอีก เริ่ม เริ่มเจ๊งครับ อืม สามครับ นับสามเลยเร็วหนึ่ง สอง สาม อ้าวพอ <laughs> ไม่ไหวแล้วลุงมอล็อกเหมือนจะมาดีตอนแรกไปดีกว่าโอ้ยเงินฉันได้คืนประมาณ สามสี่ รอบก็ช่วยประหยัดไปได้ประมาณสองล้านนะพาย่อนพารวยนะอย่าพาจนนะครับ มา สอง นับสามหนึ่งสอง เรานับเร็วหน่อยตีเร็วครับหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ โอ้โหไม่คืนด้วยนะหนึ่งสองสามครับ โอ้คืนแล้วหนึ่งสองสาม อืมคืนครับหนึ่งสองสามคืนก็คือตีฟรีครับ โอ้ยรอบนี้ไม่มาเลยว่ะหนึ่งสองสามสี่ครับ อืมหืมหนึ่ง สอง สามสี่ครับ โอ้โหพอก่อนพอก่อนพายอนยังไม่ติดสักครั้งเลยนะรีเกมไหมผมว่าควรรีนะเลือกตัวละครก่อนก็ได้ปวดคอเลยว่ะเก้าบวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับมันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะหรอก แต่มันก็เพิ่มไง สองสามสี่ อื้อ หนึ่งสองสามสี่ อื้อ ตีเข้าไป สอง สี่ เออหนึ่งสองสามไปเร็ว ไม่ได้ครับหนึ่งสองสามสี่ ตีสี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ โอ้โห อือหือ สองสามสี่ห้าหก เจ็ดดึงช้าครับ ไม่มาครับหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดยี่สิบเอ็มแล้วนะ ไม่ได้ครับแต่คืนของย้ำไปอีกทีครับ ไม่ติดครับ พอ จูโน่ช่วยผมด้วย วนอยู่สามเมืองเนี่ยแหละโอ้โหแต่รอบนี้แบบฟอร์มไม่ค่อยดีเลยว่ะวนไปกี่ทีเนี่ยติดอยู่สองชิ้นนะเหลืออีกตั้งหกอะลุง มันเหลือเยอะเกิน คืนของครับ ย้ำครับ ไม่ได้ครับหนึ่งสองสามสี่ ไม่ติดครับ สอง ติดแล้วหนึ่งสองสาม สี่เวลาของผมมาแล้วไม่มาเว้ย <laughs> สองสามสี่ ไม่ติดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ ตีเหมือนจะสบายแต่ไม่สบายนะ ย้ำไปอีกที อืมไม่มา สาม ย้ำอีก ไม่ติดคืนของอีก สอง สาม สี่ตีเข้าไป โอ้แย่ละ <laughs> สอง สาม สี่ เงินทองมันหายากนะเว้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ นับในใจละนับเหนื่อยละ ไม่ติดสักทีเว้ยลุง สี่ ห้าหก เจ็ดดึงช้าเลย อืมคืนของครับ ห้าหก เจ็ด เออ ตีต่อย ไม่ได้นับหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดครับ เออไป ตีย้ำไป เออไป มัน จังหวะ จังหวะนรก จังหวะไหล เจ็ดครับนับเจ็ดเปล่าวะ สูตรนับเจ็ดครับ ห้าหก เจ็ด สองชิ้นเท่านั้น พักก่อน ตะกี้มันไหลเว้ยสิบเอ็ดมาเท่าไหร่หกชิ้นเหลืออีกสองกับเงินที่หายไป ยี่สิบห้า เอ็ม มันควรเท่าไหร่นะที่เราคำนวณไม่ควรเกินสี่สิบป่ะโอเคลุงเฮ้ยจูโน่ทำดีอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะครับกลับล็อกอินเลยรีดวงอีกสองชิ้นเท่านั้นครับเออเราจะจบซีรีส์บวกสิบเอ็ดทั้งตัวครับอ่ะมา สบายสบายนะบวกบวกสิบแล้วไปบวกสิบเอ็ดเนี่ยมันไม่ไม่ได้มีหินกันแต่ครับมันมีแต่ของฟาร์มกับเงินที่เราฟาร์มครับเอ้าลุยลุง เออเดินเข้ามาคุยกันสวยๆครับ ตะกี้นะเท่าไหร่เจ็ดป่ะห้าหก เจ็ดครับ แหม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดครับ ไม่ติดครับ สี่ ห้าหก คืนของก็ตีซ้ำเข้าไปไม่ติดครับ วนๆอยู่แค่นี้แหละ ห้าหก เจ็ดครับ ตีช้าครับหนึ่งสองสลับกับตีเร็ว ไม่ติด ห้าหก เจ็ดผมก็นับไปเรื่อยๆนะเฮ้ยมันแรกๆอืมไม่ติดครับ สอง สาม กลับมาสู่นับสี่ดีกว่าโอ้โหไม่ได้ครับเปลี่ยนเมืองเลยไปเมืองแบบชิวๆไหมกิฟไหม กิฟมีช่างตีบวกป่าวะเฮ้ยแต่กี้จูโน่ทำดีมากนะเราควรจะให้โอกาสลุงอีกสักนิดนึงไหม ตีบวกตรงไหนครับเนี่ยตรงนี้ป่ะกิฟนี่เป็นเมืองที่ไม่ค่อยขึ้นชื่อเรื่องตีบวกเท่าไหร่นะคนไม่ค่อยมาตีที่กิฟแต่ผมจะลองสักหน่อยหนึ่งครับนี่นี่นี่อยู่นี่ครับ Equipment Refine นะ ลุงโฮแกนกิฟหนึ่งครับ โชว์ศักยภาพหน่อยเออข่มลุงนิดนึง แล้วก็ยกมือไหว้ครับขุดด้วยการลุงหนีนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ โอ้โหคืนของครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ไม่ได้ครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่ได้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคืนของไหม ไม่คืนครับ สอง สาม สุดสี่เลยนับสี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ โอ้โหเริ่มเริ่มเริ่มไม่ค่อยดีแล้วว่ะตีแตกรัวๆเลยลุง พายอนไป พายอน เหลืออีกแค่นิดเดียวเองเอาให้จบนี่ครับตัวนี้ครับที่ผมบอกครับ พีวิลเลจหากรีไฟล้มเหลวอัตราคืนวัสดุ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะหนึ่งในสี่นะครับเอาแค่บัฟพอไม่ต้องไปไล่เวทใส่ลุงเขานะเดี๋ยวลุงเขาเจ็บ สอง สาม สูตรนับสี่ ที่คุ้นเคยครับ อือหือหนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ได้ครับ สอง สาม ได้ลุ้นฟรีครับ ไม่ได้แล้วครับ สอง สาม สี่ โอ้โห เอ้ยไม่ได้เสียเพชรนะแต่เสียเซนีครับมันมาถึงจุดที่เราต้องกังวลกับเซนีนะเนี่ย ร้อยเอ็ม เอาไม่อยู่นะไปจูโน่ที่เดิมแยกสามไปแต่ตะกี้แยกหนึ่งก็ตีดีนะสลับขาหลอกทีหนึ่งดีกว่าอ่ะลอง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 ตีกับลุงแยกสามดูครับ ครับสี่ครับ โอ้โหพอพอพอแยกสามลุงบอกเฮ้ยให้โอกาสลุงแค่สองทีเท่านั้นหนอใช่ครับเพราะว่าหลังๆนี้ไม่ติดเลยครับขนาด rate up นะเนี่ย ตีห้าครับ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าฮะ เออหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เผื่อเผื่อฟุก สอง สาม สี่ ห้า โอ้ยเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วครับทุกคนตอนแรกมันเหมือนจะมาดีแต่ตอนนี้ เซนีไม่ค่อยมีแล้วอะมันมันหลุดเลทไปแล้วครับเกลือจัดเลยครับ ใช้ใช้ ใช้เซนตีแล้วกัน ย้ำเลย ติดครับ ย้ำเลยเฮ้ย ย้ำเหรอ สูตรย้ำอ่ะ เว้นนิดนึงแล้วก็ย้ำเข้าไป ย้ำหนึ่งวิเอาติดเลยจบ <laughs> โอ้ยยังอยู่ในเลททุกคนเมื่อกี้เรามีเกือบร้อย เอ็ม ป่ะลงมา สี่สิบ เอ็ม ก็คือตกชิ้นละ ห้า เอ็ม นะครับเออใช่ใช่ชิ้นละ ห้า เอ็ม แปดชิ้นก็ สี่สิบ เอ็ม เนาะโอเคตอนนี้ Nonnoi ขึ้นอ สิบเอ็ด ทั้งตัวได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวถัดไปโอ้โหตีครั้งละ เจ็ดแสนแปดหมื่น เหรอหินสามก้อนเออขอคิดก่อนนะกา เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือชิ้นหนึ่ง เจ็ดล้านแปด แปดชิ้น แปด เจ็ด ห้าสิบหกยังได้อยู่คลิปหน้าครับเราจะมาบวกสิบสองทั้งตัวครับหินพร้อมอยู่ที่ดวงนะว่าจะพร้อมหรือเปล่านะครับโอเคเรามาจบกับลุงจูโน่ว่ะเออของเขาดีจริงนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nonnoi ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาด Content เกี่ยวกับการตีบวกไม่ใช่นะครับเกี่ยวกับ Ragnarok นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ